กำลังไถวะนะ <coughs> ถ้าเหลียวอยู่พูนพูน เจแดนเอานี่เนาะ ต้นเอียงวะ ข้างต้นไม้ใหญ่ นี่ต้นนี้เนาะ ต้น นี่หาถุงตัวน่ะ ข้างท่านั้นก็ข้างก็วงม่วงหิมพานต์ ต้นต้นซัก ต้นซักใหญ่ขนาดนะ เจ็ดไรกว่า <laughs> ว่าได้ดอกความเด็ก ซุ่มหญ้าเพิ่นก็ดันดันไปไว้ให้จุด มันไถมันตูดเพิ่นดันออก ดันข้างใน มีแต่กองหญ้า กองหญ้าเพิ่นดันเขามาให้จูดข้างใน เดี๋ยวมันแห้งจังมาจูด ตัวนี้ก็ใบอ้อย <laughs> อู้มีแต่กองหญ้า มาไทยเขาดีขนาด ใกล้สิแล้วแล้วครับ เหลืออยู่ ประมาณสามสี่รอบก็แล้ว